ครับผมกสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน เอ่อ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ครบสองตัวล่าง นะครับ เป็นเลขมาครบสองตัวล่าง นะอันนี้เป็นโครงสร้างนะครับผมจะลงให้ ตลอด นะหน้าคลิปหน้าคลิปจะลงให้ตลอดนะครับหาวิธีตัดวิธีคัดเอาออกแน่นอนนะครับ หนึ่งถึงสอง ชุดไม่บนก็ล่างอ่ะพี่น้องก็ ที่ติดตามอยู่ก็จะรู้ดีนะครับ อันนี้ไม่อธิบายเยอะแล้วมา เราจะมาดูครบล่างกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นะ มัน ไม่ได้ บวกหลายตัวนะครับไม่ได้บวกหลายตัวเท่าไหร่ ตำแหน่งที่เราจะใช้ก็คือเลขหมื่นกับหลักสิบ หมื่นกับสิบบนนะ สี่สาม สี่มองเห็นไหม สี่ สาม หกคงที่นะสี่สามหกนะครับ สี่บวกสามบวกหกคงที่ อ่ะ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามได้เลข สาม สี่ ห้า สามสี่ห้า สามสี่ห้านะครับ เป็นสามตัวแรก อีกสามตัว มันเป็นแบบหกตัวนะครับอีกสามตัว อย่าเข้าใจว่าเป็นคูณนะอันนี้ มันเป็นบวกสี่นะครับ สี่บวกสามบวกหกคงที่นะสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามได้สามสี่ห้าได้สามสี่ห้าปุ๊บเราเอาห้าไปบวกสี่เท่ากับเลข เก้าศูนย์หนึ่งนะครับมันจะเป็นแบบหกตัว อ่ะไม่งงนะ สามสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่ง ออกที่ห้าสี่นะครับ ห้าสี่ มาตรงนี้นะครับ ต่อไป หมื่นร้อยหนึ่งบวกแปด หนึ่ง แปดหกบวกกันครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า ได้เลข ห้าหก เจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสาม นะครับออกที่สามสอง มาฝั่งท้ายละ ต่อไป หมื่นบวกร้อยห้าบวกห้านะครับมันจะเป็น ห้า ห้าบวกหกคงที่ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หกก็ หก เจ็ดแปด แปดบวกสี่คงที่แปดบวกสี่เท่ากับสิบสองได้สอง สาม สี่ นะหกเจ็ดแปดสองสามสี่ ออกที่สามหก นะครับสามหก มันมีทั้งเลขสูงเลขต่ำไง นะเลขสูงครึ่งหนึ่งเลขต่ำครึ่งหนึ่งอย่างละสามตัวนะครับ ต่อไป หมื่นคือเลขหก หลักร้อยก็คือเลขหกนะครับหกหกวันนี้ต้องเป็นหกสามตัวเพราะว่าเป็นบวกหกคงที่นะหกหกหก หก สามสิบแปดได้เลขแปดเก้าศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ ห้าหก แปดเก้าศูนย์กับสี่ห้าหก ออกที่แปดห้านะครับ แปดห้า ต่อไป หมื่นร้อยหก บวกสอง หกบวกสองบวกหกคงที่หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ ห้า หก หกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสอง ออกที่ศูนย์หกนะครับ ต่อไป หนึ่ง สาม อันนี้ ผมติ๊กผิดนะไปติ๊กเป็นหลักสิบ ใช้หลักร้อยมันเป็นเลขสองเหมือนกันไม่ว่ากันเดี๋ยวก็จะมาคอมเมนต์ว่ากันอีกละหกบวกสองนะหกบวกหลักร้อยนะ หมื่นบวกร้อยนะครับหนึ่งบวกสาม หนึ่งสามหกบวกกันหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบได้ศูนย์หนึ่ง สอง สองบวกสี่คงที่สองบวกสี่เป็นเลข หกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปด ออกที่แปดเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดออกแปดเจ็ด หมื่นบวกร้อยห้าสาม ห้า บวกสาม บวกหก ห้าบวกสาม เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สี่ ห้าหก ได้สี่ห้าหกหกบวกสี่เป็นสิบศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้าหกศูนย์หนึ่งสองออกสองศูนย์ ห้า สาม ห้า บวกสาม ห้า สาม หก อ่าวันนี้ได้เลขตัวเดิมนะอันนี้ก็ห้ากับสามอันนี้ก็ห้ากับสาม ห้ากับสามเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่เป็นสี่ ห้าหก หกบวกสี่เป็นสิบเท่ากับศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สองออกศูนย์ หกนะครับ งวดที่จะถึงนะ ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สามได้ศูนย์ สามได้สาม สามบวกหกเท่ากับเลข เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับเลขห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด จริงๆมันมันเดินยาวกว่านี้นะแต่ไอ้อันนี้ผมมาทำให้ดูแค่ไม่กี่งวดนะ นี่ผมทำไปแล้วนะครับ ครบล่างมัน เริ่มเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก สองหนึ่ง นะครับ ใช้สามตำแหน่ง อันนี้หกคงที่นะครับ ยังไม่หลุดนะครับทั้งหมด สิบสามงวด นะทั้งหมดนี่สิบสามงวดเห็นไหมห้าสามหก ห้าสามหกนะครับห้าสามหก ห้าสามหกก็คือ นั่นแหละที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี่แหละ บวกอ่าหกคงที่ นะครับ ทั้งหมดสิบสามงวดนะเขาไม่หลุดนะครับเขาก็เดินดีอยู่ วันนี้มันเป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะครับ มันจะมาครบล่าง หรือไม่นะครับทีนี้ ปิดตรงนี้ไว้ก่อน มา ผมได้จับ ตัวเลขขึ้นมาทั้งหมดให้แล้วนะครับ เดี๋ยว เขียนใส่ตรงนี้ก่อน ครบล่าง ไม่เห็นออก นะจับมาทุกตัวเลยนะครับ จับทุกตัวมันจะได้เลขอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าชุด ครบล่างของเรามันเป็นเลข เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด คือจับ ทั้งหมดเลยมันจะเป็นเลขอยู่สิบห้าชุด นะเลขสิบห้าชุด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด มันถ้าเก้ามา เก้าจะมาเยอะหน่อย ศูนย์มาอ่ะ มันเป็นหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่า หลักสิบล่างนั้นมันเป็นเลขคู่มาห้างวดแล้วมันมันน่าจะเป็นเลขคี่ได้แล้วนะก็เลยจับเป็นหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ซึ่งหกศูนย์เป็นเลขตัวเดิมนะครับหกศูนย์ศูนย์หกเป็นเลขตัวเดิม กล้าตัดไหม เดี๋ยว มันมีตัวเทียบอยู่เนาะ แต่ก็ ไม่อยากนะครับไม่อยากให้ ให้ตัดเท่าไหร่นะ อันนี้มันมันก็ขึ้นอยู่กับ ดวงของพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับ มันเป็นเลขถึงสิบห้าตัวนะเลขถึงสิบห้าตัว ถ้านะครับ ไอ้เจ้าชุดโครงสร้าง ไอ้ตัวเนี้ย มัน จะมาบนหรือจะมาล่าง เราก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะครับแต่จะเอาถ้าจะเอาชุดโครงสร้างนะครับมาเทียบ ว่ามันมีเลขตัวไหนบ้าง มันก็ก็ก็จะพอเทียบเทียบได้อยู่นะ อ่าเดี๋ยวนะ อันนี้ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วอ่าจะนับตั้งแต่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง มันมีเลขอะไรบ้างเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดถ้าเก้ามาเนี่ย นะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดก็เขาก็มาครบ มีอยู่ในโครงสร้างนะครับน่าลุ้นเหมือนกัน หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะ หนึ่งศูนย์ ห้า ห้าศูนย์ หกศูนย์เลขตัวเดิมผมเอาไว้ตรงนี้ หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ก็มีเหมือนกันนะครับหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ มี หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดก็มีเหมือนกัน ทีนี้ ไอ้เจ้าห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดมันไม่มี นะครับไม่มีแค่สามหางมันจะเหลือเลขอยู่สิบสองหาง มันไม่มีห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด นะครับที่มันที่มันไม่มีในอยู่ในโครงสร้าง ถ้านะ ไหนๆมันก็ต้องสิบ สิบห้าตัวเราจะตัดออกสามหางอย่างเงี้ยเกิดมันออกเลขพี่น้องเกิดออกห้าหกห้าเจ็ดหรือว่าหกเจ็ดอย่างเงี้ยมันมันมันก็ น่าเสียดาย นะครับมันก็น่าเสียดาย ก็สิบห้าหางนี้นะครับคาดว่านะ น่าจะติดนะเลขล่างหนึ่งชุดนะครับ เก้าศูนย์หรือเปล่าเก้าหนึ่งหรือเปล่าไอ้เก้าห้านี้นะครับ มันเป็นเลขสี่แต้ม นะตั้งแต่ หวยที่ออกห้าเก้านะงวดสุดท้ายหลังจากนั้นเก้าเขาไม่มาล่างเลยเขาจะมาได้ไหมงวดนี้ นะมาเป็นเลขที่ขี้หรือเปล่าเก้าเจ็ดหรือเปล่าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง นะก็สวยเหมือนกันนะหรือว่าถ้าเก้าไม่มาก็เป็นหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด มันก็สวยๆทั้งนั้นนะมันมันตัดไม่ได้นะครับอยู่ที่ดวง ดวงของพี่น้องนะ แล้วไอ้นี่ ก็เป็นเลขล่างเหมือนกันแต่ นี่สูตรหนึ่ง มันจะได้แปดกับเก้าสูตรหนึ่งมันจะได้เก้ากับศูนย์นะครับ อันนี้เป็นเป็นสูตรเด่นสองตัวมาตัวมันส่วนกันที่เลขเก้านะครับ แล้วก็หลักสิบ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอ่าหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า แล้วตัดจากดับแล้ว นะ ไม่รู้ดับจะเอาอยู่หรือเปล่ามันเหลือเลขสามกับเลขเก้าเพราะฉะนั้นเลขเก้านะครับ ถ้าจะให้คัดผมว่านะเลขเก้าเด่นสุดแต่เก้าจะมาเป็นเลขเก้ากับอะไรเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดเนี้ย นะครับ อ่ะเด่นสุดเลขเก้าแล้วกันเนาะ เด่นสุดนะครับให้ไปที่เลขเก้า ใครมีแต้มมีอะไรไปตัดไหม นะครับ ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีตัดวิธีคัดให้มันเหลือน้อยชุดกันอีกทีหนึ่งนะ เอาให้มันเหลือน้อยชุดกันอีกทีหนึ่ง นะครับ อ๋อนี่ ไอ้ห้าหกนี่ มันผมจับไว้ตั้งแต่แรกๆก็มีเหมือนกันนะ ห้าหกนี่ คือบางทีมันมันอยู่สูตรไหนอะสูตรสี่ห้าหกสี่ห้าหก บางทีเกิดเข้ามาด้วยกันไม่อ่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปสรุป ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ ผมทำ สูตรนี้หรือเปล่าสูตรเด่นล่าง อ่า คือเราจะใช้หลักหน่วยอ่าหลักสิบล่างกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกสองบวกสองก็เท่ากับสี่ห้าหกอย่างเงี้ยอ่ามันมันออกห้าสี่มันมันเคยมาด้วยกัน อ่าซึ่งวันนี้ทำแล้วนี่มันมันได้สี่ห้าหกอย่างนี้ผมก็เลยจับห้าหกไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว นะ ไม่แน่อาจจะเป็นคลิปหน้าหรือคลิป คลิปหน้านี้อาจจะ รวมนะครับรวมทุกสูตรทุกไอ้นั่นมาประกบทั้งหมดให้พี่น้องดูกันอีกทีนึงบางบางท่านก็เห็นแต่ตัวเลขเอ้ย สูตรนี้มายังไงมันน่าเชื่อถือไหมสูตรนี้มายังไงมันไว้ใจได้ไหมสูตรนี้มายังไง อ่า นะแต่ละสูตรมันก็ไม่ผิดหรอกผิดผมก็ไม่มาลงให้ดูหรอกนะแต่ว่าสูตรไหนมันจะเดินต่อแต่ถ้าเอาชนกันที่สุดก็คือเก้า เก้า เก้านะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องคิดว่าเก้ามาไหม วันนี้ นะหรือว่าหนึ่ง ศูนย์มาสองงวดแล้วจะมาอีกหรือเปล่า ศูนย์นี่ นะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนนะชั่วโมงนี้อย่าง หลักร้อยบนนี่สามมาถึง หลักร้อยบนนะเลขสามมาถึงสี่งวดติดมันยังมาได้เลยนะ ก็นั่นแหละผมยังไม่กล้า ตัดว่าจะตัดตัวไหนว่าจะเอาคัดเด่นตัวไหนให้ นะแต่ที่แน่ๆมัน ถ้าตามหลักมันก็เด่นเก้า แต่เลขเก้าก็ไม่มา นานมากแล้วนะครับ ล่าสุดผมเคยให้ดูตั้งแต่ ล่าสุดผมเคยให้ดูตั้งแต่งวดที่ออกตรงนี้ นะครับ งวดที่ออกตรงนี้เลย ห้าเก้าเนี่ยมันเป็นเลขสี่แต้มหลังจากนั้นเนี่ยเลขเก้าไม่มาล่างเลยนะครับนานแล้วเขาจะมาได้ไหมงวดนี้ ถ้าเก้า หรือเก้าจะกลับมาได้ก็อาจจะเป็นเก้าห้าอีกทีหนึ่งหรือเปล่านะก็ไม่แน่นะครับ นะก็โอเคนะครับมันตัวเลขก็เยอะพอสมควรนะ ยังไงก็ให้พี่น้องไปพิจารณามั่นใจตัวไหนจัดตัวนั้นนะครับเงินของพี่น้องเองนะ ให้ผมเลือกผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันถ้าผมเลือกถูก ตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วมันถูกมันก็คงจะไม่ยากไม่มีอะไรยากหรอกผมก็อยากให้พี่น้องถูกเหมือนกันนั่นแหละ นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ